มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้มีคำขวัญวันวิทยาศาสตร์ที่ว่าจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมายเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ก่อนที่เราจะไปดูกันนั้นไปดูพิธีเปิดงานกันก่อนค่ะ
การเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คาดหวังว่าผลงานต่างๆที่ได้ร่วมจัดแสดงในงานทั้งในส่วนผลงานวิจัย นวัตกรรม และองค์ความรู้ที่ทางสาขาวิชาได้จัดแสดง รวมทั้งการได้รับความอนุเคราะห์การนำเสนอผลงานทางวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมจากหน่วยงานภายนอก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานโครงการสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครณบัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอมราอมรแก้ว คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ร่วมเปิดงานอีกด้วย เราไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันค่ะ
ปีนี้คณะวิทยาศาสตร์เราก็ย่างเข้าปีที่สิบนะคะเราก็จะมีการพัฒนานะคะในเรื่องของวิทยาศาสตร์นวัตกรรมรวมทั้งบุคลากร ที่เป็นอาจารย์ของเราด้วยนะคะเรามีบุคลากรที่จบปริญญาเอกมากมายมีงานวิจัยในระดับชาติแล้วก็ระดับนานาชาติเนี่ยมากมายพอเรา Open House แบบนี้เนี่ยเมื่อน้องๆเนี่ยรู้จักคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยนะคะเขามีความประทับใจนะคะเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญในวิทยาศาสตร์และโอกาสที่เราเนี่ยจะได้รับนักศึกษามาซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราในแต่ละปีเนี่ยค่ะก็จะมาจากนักนักเรียนในโรงเรียนที่ที่เข้ามาร่วมงานกับเรานะคะอันนี้ก็เป็นเป็นโอกาสหรือเป็นจังหวะของของคณะวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกัน
หลังจากที่ได้รู้ถึงที่มาของงานกันไปแล้ว ก่อนที่เราจะไปดูบูธของเพื่อนๆจากสาขาต่างๆกันนั้น ไปดูผลงานของน้องๆที่ส่งผลงานเข้ามาประกวดกันก่อนค่ะ
ผลงานชิ้นนี้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อผลงานมีชื่อว่ากินนารีรีไซเคิลครับ ซองขนมน่าจะทำประโยชน์ได้มากมายยิ่งกว่าที่เราจะทิ้งให้เป็นมลภาวะมลพิษแก่โลกครับ ซึ่งเราได้ดัดแปลงมาเป็นชุดรีไซเคิลครับ ซึ่งซองขนมนี้สามารถนำไปประยุกต์เป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ มากมายครับ ซึ่งทางเราได้นำมาเป็นชุดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ผลงานของหนูชื่อว่า จุกเปิดน้ำอัดลมแปลงร่างค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ อันดับหนึ่งค่ะ มองเห็นว่าแบบเวลากินแล้วก็ทิ้งทิ้งไปเลย เพราะว่าฝาจุกตัวนี้สามารถนำไปทำขาเทียมได้ค่ะ แต่ทางหนูจึงเกิดไอเดียคิดขึ้นมาว่าอยากใช้ให้เป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆอะค่ะ ก็เลยคิดที่ทำกระเป๋าขึ้นมาค่ะ ฝาจุกตัวนี้ไม่ไม่ใช่สามารถทำแค่กระเป๋านะคะ ยังสามารถทำเป็นชุดรีไซเคิลเฟอร์นิเจอร์แบบข้าวของเครื่องใช้ต่างๆได้ค่ะ แบบเช่นเข็มขัดสร้อยคออะไรแบบนี้ได้อีกมากมายเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ช่วงหน้ามาดูบูธกิจกรรมของสาขาต่างๆในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันต่อค่ะ